บอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นประเด็นร้อนนะคะให้หลายๆคนได้ติดตามในตอนนี้สำหรับประเด็นของคำใบ้ดาราฮุบกิจการซึ่งก็มีการโยงไปที่นักแสดงสาวอย่างออมสุชาค่ะโดยต่อมานะคะออมก็ออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดซึ่งตอนนี้อยู่ในกระบวนการของศาลและอีกฝั่งก็ยังคงถือหุ้นอยู่เรื่องจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะเร็วๆนี้ก็จะมีการออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงให้สังคมได้รับรู้โดยล่าสุดนะคะทางฝั่งของคู่กรณีซึ่งเป็นผู้เสียหายค่ะที่มีชื่อว่าพริมและอีกคนหนึ่งก็คือคุณสาสานะคะซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการของสาวออมสุชาได้มีการออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองผ่านในรายการโหนกระแสค่ะโดยมีการเล่าจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของพริมกับสาสาก่อนนะคะว่าทั้งคู่รู้จักกันมา10 ปีแล้วตอนนั้นค่ะทางคุณสาสาเนี่ยอยากจะมีความมั่นคงได้มีการคุยเรื่องการทำธุรกิจกับออมแต่ทางฝั่งของคุณพริมนะคะไม่ได้อยากทำธุรกิจกับดารานักแสดงเพราะก่อนหน้านั้นก็มีเคสตัวอย่างมาก่อนแต่ว่าด้วยความที่คุณสาสาค่ะออกตัวยืนยันเลยนะคะว่าฝ่ายของนักแสดงเนี่ยเป็นคนที่ดีแล้วก็เชื่อใจได้แน่นอนหลังจากนั้นค่ะก็ได้มีการไปพบกันนะคะแล้วก็ตกลงทำธุรกิจตกลงหน้าที่กันทางด้านของคุณพรีมขอหุ้นใหญ่กว่าอีกฝ่ายตั้งแต่แรกในขณะที่นักแสดงก็ขอแบบเดียวกันแต่ภายหลังนะคะอีกฝ่ายก็ยอมให้กับคุณพรีมและพอธุรกิจดำเนินไปนะคะฝ่ายของนักแสดงเนี่ยขอต่อรองหุ้นให้เท่ากันแต่คุณพริมก็บอกค่ะว่ากว่าแบรนด์จะเปิดตัวมาได้เนี่ยมันต้องเตรียมตัวหลายอย่างและคุณพริมก็ถือเป็น part หลักนะคะในการดำเนินกิจการก็ได้มีการเซ็นสัญญาหุ้นส่วนสัดส่วนต่างๆแต่พอเปิดแบรนด์มาค่ะอีกฝ่ายกลับไม่เซ็นสัญญาอยากมีความเป็นเจ้าของแล้วก็มีหุ้นเท่ากันนะคะส่วนชื่อของแบรนด์เนี่ยคุณพริมก็เผยว่ามีการคิดร่วมกันแต่คุณพริมเป็นคนเคาะค่ะและตั้งแต่แรกเนี่ยใช้เครดิตของตนทั้งหมดแต่มอบให้อีกฝ่ายนะคะไปจดทะเบียนโดยสัดส่วนหุ้นก่อนหน้านั้นค่ะคุณพริมมี 48% ออม 48% แล้วก็อดีตผู้จัดการนะคะ 4% แต่ภายหลังนะคะเกิดเรื่องราวที่ทำให้คุณสสาเนี่ยยอมขายหุ้นของตัวเองทำให้ออมค่ะถือหุ้นมากกว่าอีกฝ่ายนั่นเองโดยในระหว่างที่มีการพูดคุยกันนั้นนะคะทางฝั่งของน้ำชาชีรณัฐค่ะซึ่งก็ถือว่าอยู่ในฐานะอดีตหุ้นส่วนแบรนด์แรที่ทำร่วมกับคุณพริมนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ภาพให้กำลังใจสาวออมพร้อมกับโพสต์สตอรี่ฟาดแบบรัวๆโดยก็มีข้อความนะคะบอกว่าเรื่องเดิมกับคนใหม่พร้อมกับใส่อีโมจิงูพิษโพสต์ต่อมาค่ะบอกว่าทำตัวเป็นเหยื่อทุกเรื่องมองตัวเองบ้างนะคะและโพสต์หนึ่งก็บอกว่าแสดงเก่งขึ้นเยอะหลังจากฝึกมาหลายปียังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะเพราะก็ยังมีรูปอีโมจิงูพิษอีกหนึ่งโพสต์ต้องบอกเลยว่าคุณพริมเนี่ยพูดขึ้นมานะคะกลางรายการโหนกระแส หลังจากที่ทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยได้มีการเผยโพสต์ของน้ำชากลางรายการค่ะด้านคุณพริมนะคะก็ถามขึ้นมาว่าเขาหมายถึงใครเขาต้องการอะไรคะซึ่งพี่หนุ่มก็ถามนะคะว่าเกี่ยวกับคุณไหมไม่เกี่ยวเนอะทางคุณพริมก็ตอบกลับไปค่ะว่ามันไม่เกี่ยวค่ะเพราะเราเนี่ยจบกันไปนานแล้วจบกันที่ศาลเขาได้รับเงินไปแล้วด้วยไม่เข้าใจว่าเขาไม่จบหรอพี่หนุ่มก็คือได้แซวต่อนะคะว่าแต่เขาไม่ได้ลงถึงคุณนะทางคุณพริมเองก็ตอบกลับไปอีกค่ะบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงหนูก็ได้เขาอาจจะหมายถึงเพื่อนเขาก็ได้แหมพี่หนุ่มก็โดยโพสต์ที่น้ำชานะคะได้มีการลงภาพคู่กับออมเนี่ยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นเอาไว้เป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณที่ว่าฉันเข้าใจเธอปล่อยให้ความยุติธรรมเนี่ยทำหน้าที่ของมันส่งพลังให้นะพร้อมกับแท็กไปที่ IG ของสาวออมสุชาค่ะซึ่งหลายๆคนนะคะก็แห่เข้ามากดไลค์พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวบางคนค่ะถึงขั้นคอมเมนต์เลยนะคะว่าอยากให้น้ำชาเนี่ยโฟนอินกลางรายการโหนกระแสไปเลยละค่ะเอาเป็นว่าเรื่องราวค่ะที่เกิดขึ้นนะคะประเด็นนี้จะจบลงยังไงแล้วโพสต์ที่สาวน้ำชาค่ะโพสต์นั้นสื่อถึงใครกันแน่ชาวเน็ตก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินหรือว่าสรุปไปนะคะเราต้องรอฟังความทั้งหมดจากทุกฝ่ายกันจะดีกว่าค่ะ